สแตมออกมาน้องเนยสวัสดีครับคิวมาดูก่อนนอนงับเคดีมากนะ ได้นอนอีกทีนึงอะน้อง
ไม่มึงไม่ต้องดึงกูให้เองดึงกู
ตีประมาณ ตี 3 อะน้องตี 4อะ
ตรงนี้มันเคลียร์แล้ว
มีคนครับข้างหลังมีคนครับเมืองอ่ะ
กูจะลงมาฟาร์ม
ครับ
เออ ครับอ้วน
อุ้ยใครยิงไอ้ที่นี่แหลมจัด
อย่าตลกไอ้ท็อปเฮีย กูเคยบอกมึงหลายทีแล้วไง
อุ้ย
แต่คือเมื่อกี้
ผม พี่ทีม let's go บักกี้
อะไร
มีคนเหรอน้อง
ไปฆ่ามันซะ
เฮ้ยพี่ลงไปเอามันเลยเนี่ย
ผมสวนมันหัว
โอ้โหไมเอ็ม
มาดิ ไปช่วยไอ้เว็บก่อนอยู่ไหน
อยู่บ้านหน้าผมครับกำลังซัดกันนัว
เฮ้ยสัตว์ไม่ยิงกูมาด้วยไปแก
มาแล้วครับ
เอาอยู่ไหนอยู่ไหนวัยรุ่นมาแล้ว
เฮ้ยบ้านนี้มี
อ้วน
ให้กูปักเลยนะ
ใช่มีแค่
ปักเลยนะพันเตอร์
ได้ ฮะ
บ้านนี้ครับ
ซีรีส์ไอ้
เติม อีกแล้ว ครับอ้วน
ด่านฟ้าเหรอ
ชั้นสองครับอ้วน
ชั้นสองครับ
รอพี่แป๊บ
ได้ปะ
ไม่รู้มันโดนน็อกเนตกันไปหมดยัง
ไม่ใครเลยครับ
โอ้มันตายแล้วครับอ้วน
แอมโซหน่วงอะครับไอ สตรีมแล้วแอมโซหน่วงอะ
เออมันเป็นอะไรวะ ไม่กูเป็นเหมือนกันเนี่ยมันเป็นเฮียอะไรวะ
บ้านเนี่ยมีคน
เออคน เปิดฟันอยู่เนี่ย
ฝากพิมพ์ไลน์กลุ่มด้วยว่าพี่จะ stream แล้วขอบคุณมีโค้ดไอ้เหี้ยเว้ยประสาท
โอ้เยอะครับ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 
ตายสัตว์ เยอะดิยัดแม่งดูเลือดกูเนี่ยไอ้เหี้ยเม็ดเดียวก็ไปเลยสัตว์
ผมอยู่ชั้น
อะไรท็อปครับพี่ไม่มีรถครับ
ใกล้เลย
ได้ครับ เดี๋ยวผม ครับ
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
นกตัวหนึ่งครับ
เก่งมากครับ
ตัวไปชุบครับระเบียงชั้นสอง
เห็นแล้วครับ
พี่ดิม
รีเฟก
พี่เชื่อใจผมขนาดไหน
ชั้นบนชั้นบน
โอ้ยหัวตัว
ไม่ว่าขับไกลๆนู่นเลยประมาณ
Marked a location.
ใช่เหรอ
นะครับ
ไอ้นัทมาได้ปะเนี่ยไอ้นัท
เอาไอ้ท็อปมันยังไม่ตายเลยเป็ดมึงไม่ทิมมันวะ
ไม่ปรับนึงสิ เนี่ย
กูเนี่ยจะตายเนี่ย
มันมีคนมาจากน้ำเนี่ย
โชคดีเว้ยเฮียจริงครับไม่
ตายครับ
ตายเหลืออะไรอ่ะ
ยอมทิมก็เป็นการตายต่อ
โอ้ย
ตัดฟ้าตัดฟ้า
ตมมาอีกตีนึงสี่ตัว
เอา
ไอ้เหี้ยตี้นี้ไม่มายังไงวะ
ไปลงรถไว้มี
ระเบียงน็อกละ
ผมเน็ตลงรถให้ น็อกครับ เฮ้ย
เดินใส่มึงมาเดินใส่มึง
ชั้นไหนอะ อ๋อ
ชั้นสอง
ได้ยินแล้ว ตายครับ เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นอะ พี่ทีมมา
ฉลามมันชอบงับคุณ
อยากได้เกาะสอง
แต่ผมอะ
หาเกาะสองก่อน
ชอบคุณ อะไรอ่ะ
อุ้ย ไม่น็อกอะ
สี่ตัวเลยเหรอตรง
เออ
ที่เราตายอ่ะ
ท็อปกี่ตัววะน้อง
สี่พี่รถมันตกน้ำคันหนึ่งอะแล้วก็เหลือเล่นได้คันเดียว
เป็นใบอยากเสียสายตา
ครับ
อ้าว
จัด
แต่มีคนไม่รอดนะ แล้วมึงไป <laughs> เพื่อนอยู่นี่มึงไปเข้ากลางเมืองกูอย่างชอบ
ทำไมถึงไม่มีใครจะมายิงกูเลย
โอ้ย
ดีเว้ย มันมีรถปะวะ
โอ้ นั่งเครื่องบินนานมาก
ไม่ครับ ไม่รีบครับ
ไหนมันได้อยู่
พี่ครับฉีกครับเมื่อกี้ฉีก
ไปเอามันดีกว่า
มันไม่ได้ครับ หัวแตกครับพี่
มันเพี้ยนมันเพี้ยนไอ้เหี้ยแล้วมันไม่รับเพื่อนไปอ่ะ
นะมึงโดนใครยิงเหรอ
พรุ่งนี้ไก่มาลองขอบมากครับเอเชียประกาศไปเว็บไซต์
พี่ทีมผมเชื่อใจพี่ได้หรือเปล่า
เออไม่มึงล็อกไว้กูเอง
ไม่บ้านไหน
ล็อกไว้ อย่ายิงดิยิงดิยิงดิเฟส
มองไม่เห็นน่ะเจ็บแล้วอ่ะ โถ่อะ
ว่าอยู่หลังหินไอ้มึงเดินดิมึงเดินดิ
อือฮึ
บ้านพี่เหมือน
โอ้โห ไลน์ไม่ถึงอีก โชคดีว่ะ
ชั้นสองบ้านนี้แหละมั้งนอนอยู่
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
ที่ไหนวะ
หินใกล้ซ้ายมือมึง เห็นกูยิงอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นละ
อ้าว ไม่ใช่ใคร
เฮ้ยมีหัวสะพานไอ้เว็บ
ตอมอมีอ่ะเออ
Watch out!
มีคนวิ่งเข้าตึกนี้ไปตัวนึง
อ๋อ
I got supplies.
จะลำชอบงับคุณงับงับ
ไม่เคยเป็นมาก่อน
เป็นอะไรหรอ
เป็นแฟน
อุ้ย
ไม่เราจะไปไหนกันดีนะไม่รู้จุดหมายไม่มีจุดหมายที่จะไปเลย
มันไม่มีจุดหมายอยู่แล้วครับน้องเล่นแรงก็ไม่มีจุดหมายหรอก
ไอ้เห็นคนขับ ตรงมักฟ้าตอนที่นั่ง
มาเหินตามกูมาเนี่ยตอนเนี้ย
เครื่องบินมา
ไหวเหินเนี้ย
ไฟเนาะ
น้ำมันหมดพอดีเหินเนี้ยกูอะ
ร้องเพลงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
You got so far away, time away, time away.
ขอบคุณ24ดวงครับน้องจิต
เฮ้ย
น็อกหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ตอนนี้คือตู้เบียร์เหรอสวัสดีครับ
น็อกสอง
กูเป้นะมันมีแค่นี้ละ
เฮ้ยมีวันบ้าน
บนบ้านมีอีกหนึ่งตัว
เฮ้ยมี ยังอยู่ครับเสียงยังอยู่ชั้นสองชั้นสาม ชั้นสามครับไปลูก ทำไมอ่ะเฮีย ไปรุ่น
อากามะโอ อาปะฟาดาดา
คนแม่งจะหมดแล้วอ่ะ
หยิบจับอะไรสโลมากครับ
อยากเล่นด้วยเดี๋ยวไว้หลังแข่งแล้วกันนะ
เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณนะคะมังฟ้า
พี่ขอ
thank you เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่จะมาเป็น sub สักทีบอกว่าเฮ้ยมีน้องคนนึงบอกอยากให้ sub กี่ปีอะเนี่ยว่างั้นนะ เขาตึงว่า
พี่ขอก่อน
เฮ้ย เอ้า
สวัสดีครับ
ทำไมมันเยอะจังวะ
สวัสดีคุณจิรวินนะครับ เบครับตู้เบโอเค
โอ้ยน้ำมันหมดว่ะเฮีย
อ่ะ
ไปรุ่น
ข้างในมี <coughs>
มันเยอะจังวะ
เออ
เจอกันเว้ยดูดิ
อยู่ตรงจิ๊กซอว์โอ้ไม่ใช่พี่มันอยู่นี่
อะไรอ่ะ ไอเทนเกิดหมดไอเหี้ยวงประกบพอดี <laughs>
เอ๊ะมันนอนอยู่ตรงห้องน้ำเนี่ยคือ
ข้างบนนะ
หลังคา
เออดิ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 เออโอ้ยสายจุ่ม
ไอ้นั่นมันเนตใส่ตัวเองไงใส่เลีย
อันนี้ฮะ
สายเรือเลยเหรอเกินไปไหม
สายเรือเลยเหรอ เหมือนในท็อปเลย
มาครับผมเองครับ เฮ้ยมันกำไฟ มันเป็นวัยรุ่นมีไฟ
เอาเลยน้อง
ลองดูดิวัยรุ่นมีไฟอ่ะ จัดละโกเฮีย
สายจวด
วัยรุ่นมีไฟ
ถ้าสายเลี้ยนเนี่ยมันน็อกอยู่นี้มันน็อกอยู่แถวนี้เนี่ย
เฮีย
มันใส่ตัวเอง
สายจวดคือเฮียอะไรวะ ใครรู้บอกกูที
กดซับได้เต็มเต็มไม่รู้เหมือนกัน
สายปวดขี้เหรอ
เฮ้ยเจอสายจวด
นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
ฉันเห็นฉันเห็น
กูมาแล้ววัยรุ่น อยู่บ้านหลังนั้นเหรอ
สายจวดโลก สายจวดอันนี้สายสี่ครับ
สายอะไรสายซี่อ่ะ
ไปเซเว่นเหรอ
ฮะ
ขอโค้กขวดหนึ่ง
สายสี่เหรอ
ไม่รู้
ขอบคุณครับ
44100763879ไทยพาณิชย์ครับ
พี่บอสเหรอให้ใครนะ โอเค ขวด20ป่ะพี่ ขอบคุณครับ
สีสันฝายเหรอ
ไปไม่มีหมดอยู่แล้วที่ในการมาเป็นต่างอ๋อโอเค มาติดตามซัพพอร์ตกัน
ไปวัยรุ่นเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮีย ฮัลโหลเฮ้ย มึงยิงก่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยวัยรุ่น
ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs>
ไอ้นี่มันหลับตายิงเหรอวะเนี่ย
อืม
ชื่ออะไรวะ เฮียหลับตายิงนะกูว่า หลับตายิงแล้วไอสัตว์โอ้ยขอบคุณ น้อง ปาหมอมาครับ ขอบคุณดาว45ดวง thank you thank you ครับสนใจมาเป็น supporter พี่ไหมล่ะน้อง ตอนนี้คือรอซื้อหมดนะครับสาวทรงสาวสาวอะไรอย่างเงี้ยอยากมีสาวสาวอะครับ
อ้าว
พอดีว่าสาวสาวไม่ค่อยมีเลย มีแต่หนุ่มๆปลาเถื่อนเฮีย
โก
ผมก็อยากถูกหวย
อ๋อไอ้นี่
รางวัลที่หนึ่ง
น้องสาว
สักสองสามใบอะ
สาวสาวโดนกูตุ๋ย แก๊งกู smoking ตุ๋ยอะ
ว่า รอติดตาม
น้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ยจะไม่อยากถึงได้ลายในถุยอะไรอะ
เออเริ่มละเริ่มละเนื้อเริ่มเพี้ยนละ
<laughs>
อื ม
Watch out! Marked a location.
เย้
โอ้รถ
เอา TikTok เอา
ยังอืดอ่ะ
TikTok ถ้าเกิดว่าเป็นช็อตตึงๆนี่ต้องอะไร ต้องมีเพลงต้องเป็นเพลงอะไร
อืม
ตึ๊ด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 
อืม
เอสแฟเอ gonna fat เอ gonna fat เอ
พูดไหลจัด
ได้แล้ว
รถ
เลยว่ะ
รถโคตรอืดอ่ะ
พี่
ผิวจัด
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยไอ้เฮียนี่มันปืนขูด
ได้ยังกระเป๋า
เฮ้ยแก๊ปโทรมา
ปืนบวกอะไรเนี่ย
ในกล่องทองยังเลย
ฮัลโหลครับ อยู่ตรงเสาไฟครับเข้ามาใน
ไม่ได้เลย
ไอ้กู
การตลาดครับ
มั่นใจในตัวมึงมากเลยเว็บน้องมึงล็อกให้พี่ได้ไหมพี่ยิงน็อก
เออใช่ครับมันจะมีเสาไฟใหญ่ๆครับอยู่ตรงทางออก
น้องรัก น้องรักได้โปรดล็อกให้พี่ทีมันยิงพี่อยู่ตลอดเวลา
คือผมไม่เห็นมันเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมเดินออกไปครับ
ยิงให้หน่อย
ไอเทนไม่ใช่มึงเฉิดอีกแล้วนะ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยกว่าจะยิง
มองไม่เห็นอ่ะ
คุยกับแก๊ปอยู่แป๊บนึง
พี่ถือน้องก๊อตลงทีไรไก่มันแบบ
เดี๋ยวมานะ
จัดไปน้องเดี๋ยวพี่
ไปรับบัฟเฟิลไส้ทะลักก่อน
น่าสนใจอยู่เหรอ
ตอนนี้
ผมเติมไป10,000
ป่วย
เฮ้ย
UC ผมไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ
เอ้ยมีคนมาสั่งกูแล้วกูสั่งไม่ออก
ทหารทหาร
จริงปะเนี่ย
มันกำเนิด นะ
Watch out!
จริงครับ10,000 UC ครับไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ
เต่าทองไอ้เหี้ย ไม่ได้มันปีนขึ้นมาสั่งเลย
คนอื่นกูเห็นคนอื่นเปิดได้อย่างง่ายแต่กูไม่ได้อะไรเลยครับ
โอ้โห
น้องไปหนึ่งแล้ว
ไม่ร่วงไงวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีเต่าทองด้วย
มึงแม่งโศกีโศกาจังวะไอ้เหี้ย ยังไม่ได้แชร์เลยแชร์ดิน้องรอซอสเหรอโฟก
มึงรอกูเลย ไลน์กูถึง
เฮ้ยโฟก supporter ไปไหนวะไอ้โฟกเฮียเดี๋ยวให้โอด่าแม่งเลยสัตว์
ไลน์กูถึงมึงรอกูเลยนะ
กูจัดแม่งเลย
โอ้โหเจอแบบนี้
โอ้โห วัยรุ่น
คลิปนี้ผมเยอะเลยพี่เปิดกล่องจากกระป๋องจนมาเป็นไดโนใช่ใช่จากกระป๋องเป็นไดโน
จริงครับหมื่นยูซีครับไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ล่าเลยตายห้าแล้วกระป๋องกู
หมดไฟครับ
กระป๋องเวท
ได้ชุดแดงมาอันเดียวอ่ะ
ไม่แต่ว่า ได้อะไรนะ
ชุดแดงอ่ะไม่ชุดมัมมี่อ่ะ
เอาก็ยังดี
ไม่เอาอยากได้หมวก
ได้ชุดมัมมี่ก็ยังดีกว่าไม่ได้คุยเลย
ไม่ได้ชุดมัมมี่ผมไม่ได้ชุดมัมมี่ ได้อีกชุดนึงเออชุดแดงอีกชุดนึงอ่ะ
ได้ชุดแดงปะ เอออีกชุดหนึ่งก็ยังดีที่อย่างน้อยก็ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดมั่งดีกว่า แต่ว่าขอตังค์หน่อยได้มั้ย
นั่นผมอยู่
มีใครสนใจแบบให้ผมเปิดไหมครับ
มึงไม่กล้าเอามันเหรอวะ
Watch out!
UID ใครจะสนับสนุนก็ได้นะครับผม
โทรศัพท์คนดีก็อยู่คนดีก็อยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวัยรุ่น
โอ
โอ๊ยไอ้เหี้ยอะไร
้
ชั้นสองนี่ชั้นสองครับตึกนั้นเนี่ย
เฮ้ยยิงให้หน่อยอยู่หลังไอ้ดอกวัยรุ่น
เอา SYX
ไม่ไปช่วยนะเหรอวะ
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก รอหลังไอ้ดอกนี้
ไปนึง
Watch out!
มาตัวมาเลยอะ
เออ กูหลบมันไม่ได้วะ เฮ้ยไม่ดึงให้มาดึงหน่อยดิมาดึงหน่อยดิไอ้ท็อปไอ้ท็อปต้องมึงว่ะท็อป
เออไปนึง
เออต้องไงท็อป
หวยเอ้ยปืนอย่างกำเลยเฮียไอ้ตะไนเขาคุยเนี่ย
โอ้โห M4 หัวควยนี่ก็อย่างกำเลย
ไอ้นะมันอยู่ไหนวะ
กูแม่งเน้นหัวแต่มันไม่เน้นให้กูอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
เกลือยิงครับ
ตอนกูเน้นอ่ะ
ลงไปตัดรถดิบอสข้างล่าง
หัวตัวตาย
โอ้ย
มึงอะ
จะไปหาเรนเดอร์ปืนเฮียเนี่ย ปืนหนังเป็ดเนี่ย
เป็นยีบุ้งเลยนะ
เอ้าเมื่อกี้กูจับแล้วมันอยู่ตรงนู้นทำไมตัดมาทีมันอยู่อีกฝั่งวะ
เฮ้ยขอบคุณเย้ไอ้เฮีย
ไม่
พูดปุ๊บกด sub ปั๊บไอ้สัตว์มึงตึงอยู่วะน้อง เฮ้ย โฟกมึงก็โหดไปเนาะ1 ปีแล้วครับไปเต้าอ้วน
แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากน้องชาย
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวโอนให้
แล้ว
ครับ
ไม่เดี๋ยวกูนอนรอเลย
เต้าอ้วน
ไหนๆละ
พี่ก็เจ็บไม่ใช่
เดี๋ยวคุณเฟิร์นสวัสดีครับ
เดี๋ยวกูรอนอก่อนน้อง
รู้สึกดีพี่ว่าหมวกสีแดง
โอ้ยคุณดวงอมรสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ไม่เปลี่ยนแล้ว เล่นโซน
ตกใส่เขากัน
เหมือนที่แต่คนเดียวดี
เฮ้ยมีคนโดดด้วยเธอโดดแถวนี้ เฮ้ยไม่ใช่เนี่ย